ป่าซางลำพูนนะคะ หลังนี้ก็เป็นทรงโมเดิร์นหลังใหญ่มาก ส่วนข้างล่างเป็นงานปูนทั้งหมด แล้วก็ใช้เป็นเสาหล่อในพื้นที่นะคะ หลังนี้ ถ้าลูกค้าอยากให้เราไปสร้างที่ไหน จับจากนครสวรรค์ค่ะบ้านที่มวยอยู่เนาะไปจนถึงหน้างานไม่เกิน500กิโลเมตร มี2ห้องนอนนี้นะคะ แล้วก็ห้องโถงใหญ่ห้องน้ำ2ห้อง ครัวเราทำให้ครบเลยอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มวยพาทุกคนมาส่งงานกันที่ป่าซางลำพูนนะคะ หลังนี้ก็เป็นทรงโมเดิร์นหลังใหญ่มาก 12 คูณ 9 เมตร ซึ่งข้างบนจะเป็นงานไม้ฝาเฌอร่าน็อกดาวน์นะคะ ส่วนข้างล่างเป็นงานปูนทั้งหมด แล้วก็ใช้เป็นเสาหล่อในพื้นที่นะคะ หลังนี้มีคานคอดินด้วยนะ ไปดูข้างในตัวบ้านกันค่ะ จุดนี้นะคะก็เทพื้นเหมือนทุกหลังแต่หลังนี้เราเทยื่น ออกมาข้างละ1 เมตรนะคะเนี่ยเทพื้นหนา10 เซน ตรงนี้ก็เสาหล่อจับเฟียมฉาบนะคะ อันนี้เป็นท่อของรางน้ำ มีรางน้ำด้วยนะคะ หลังนี้ แบบข้างบน ก็ตรงนี้เหมือนทุกหลังนะคะ ที่มวยเคยบอกไปก็ใช้เป็นเหล็กกล่อง6 คูณ 2นะคะ แล้วก็ตรงเป็นห้องจะเทิร์นด้วยเหล็กกล่อง4 คูณ 2อีกทีหนึ่งข้างบนนะคะ แล้วก็มีระบบไฟให้พร้อมหลังนี้ลูกค้าจะเดินเป็นไฟ4เฟสนะคะ ซึ่งเราก็เดินให้ได้นะคะ แต่ต้องแจ้งว่าต้องบอกเราก่อน เราถึงจะทำให้ได้เนาะ ถ้าบอกทีหลังทำไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต้ารับเต้าเสียบภายในบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นระบบไฟ ซึ่งเป็นไฟ4เฟสตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็จะมีแยกไว้ให้ห้องโถง ห้องครัวแอร์อย่างเงี้ยนะคะ มีเตาอบด้วยนะ เพราะว่าหลังเนี้ยลูกค้าจะใช้เป็นงานบิวของโฮมโปรนะคะ จะมีเตาอบ มีเครื่องล้างจานด้วยนะ แล้วก็มีน้ำอุ่น ซึ่งมันอยู่ในห้องนู้นเดี๋ยวมวยพาไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำมาดูค่ะ ความหรูหราของเขา มันมีส่วนที่ลูกค้าซื้อเพิ่มเติมนะคะ เยอะด้วย ห้องน้ำขนาด 1.5 คูณ 3 เมตรนะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นประตู UPVC สูง 2 เมตร กว้าง 80 นะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นตู้เป็นอ่างนะคะ ซึ่งสามารถเปิดได้ ก็อันนี้เป็นการเดินท่อไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นตู้แบบนี้ ข้างๆนี้ขอโทษเสียงดัง ตรงนี้ก็วางของได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ตรงนี้จะเป็นกระจกค่ะ ตรงนี้เล่นสีได้ เพราะว่าเราเคยไปเล่นบ้านลูกค้าหลังนึงมา อ่ะมันจะเปิดแล้วก็เล่นสีได้แบบ อันนี้ไม่ใช่ของมวยนะ เป็นของที่ลูกค้าซื้อมาแล้วเราติดตั้งให้นะคะ แล้วก็จะมีพัดลม ดูดอากาศนะคะ มีช่องแสงให้ ส่วนในห้องน้ำเราก็จะปูกระเบื้องพื้นให้นะคะ ปูจากพื้นถึงฝ้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการแยก เปียกแห้งตรงนี้ จุดนี้ไม่เหมือนทุกหลังนะคะทำไม่เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ลูกค้า request มาเนาะความต้องการก็คือ เวลาอาบน้ำน้ำมันจะไหลลงเข้าจุด เนี่ยค่ะ ลูกค้าที่ซื้อหลังอื่นจะเอาแบบหลังนี้ไม่ได้นะคะ บอกไว้ก่อน งานไม่เหมือนกันราคาไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูหลังนี้อยากได้แบบหลังนี้อีกนะคะ ก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำแล้วก็มาดูครัว ตรงนี้เป็นครัวอ๋อเดี๋ยวลูกค้าเขาจะกั้นในส่วนที่เป็นห้องตรงนี้นะคะ ลูกค้าเขาก็สั่งกระจกมาแล้ว เดี๋ยวกระจกมากั้นนะคะ ก็อันนี้เป็นแอร์ของลูกค้านะไฮเออร์เราติดนะคะ ก็จะมีค่าติดตั้งนะคะ top งานตรงนี้ก็จะใช้เป็นอิฐมวลเบานะคะ ก่อฉาบตรง sink เนี่ยก็เป็นงานปูนทั้งหมด ที่ทำช่องไว้นะคะลูกค้าไปสั่งบิวของโฮมโปรมานะคะ เดี๋ยวเขาจะมาติดตั้งที่หลังซึ่งวัดช่องมาแล้วแล้วเราก็ทำไว้ให้สามารถแบบมาใส่ได้เลยนะคะ หน้าบานเนี่ยเราก็จะมีการปูกระเบื้องให้นะคะ ตัว top sink เนี่ยเราก็ปูให้ใช้เป็นแกรนิโตนะคะ ตัว top sink แล้วก็เก็บคิ้วให้ด้วย ส่วนผนังนะคะ เราก็จะปูจากพื้นถึงฝ้าให้เลยนะคะ ช่วงเสาเราก็จะเก็บคิ้วให้ด้วยนะคะ ช่วงเสาบ้าน ตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีมาใส่ ครบเลยค่ะ จุดนี้ตรงนี้เป็นฮูด ของลูกค้านะคะ เป็นเตาอบ เตาแก๊ส ไม่ใช่ของเรานะคะ อันนี้เพิ่มเติมไปนะไม่เกี่ยวนะคะ แล้วก็จุดนี้จะมีหน้าต่างอีกหนึ่งบานนะคะ ขนาดเมตรคูณเมตรทำให้ แล้วก็มีเต้ารับเต้าเสียบมาให้พร้อม อันนี้เป็นงานข้างล่างทั้งหมดนะคะ พร้อมปูกระเบื้อง เพราะว่าเดี๋ยวเขามาใส่ กระจก ช่วงนี้ค่ะ กั้นมาขึ้นไปสุด จบเลย เดี๋ยวไปดูบนบ้านกันค่ะ ตรงนี้เป็นบันไดกว้างอยู่ที่1 เมตรนะคะ ก็เหมือนกันทุกหลังที่ว่าใช้เราจะมีตัว กันตกให้ด้วยมีราวจับให้ด้วยนะคะ ผู้มีอายุขึ้นบ้าน จะได้ขึ้นได้สะดวก ส่วนการ ทำตัวบันไดนะคะ ตัวแม่ตัวลูกเราใช้เป็นเหล็กกล่อง6x2อย่างที่บอกทุกหลังเนาะส่วนไม้พื้นเราจะใช้เป็นไม้พื้นหน้า10นะคะ เป็นลูกนอนแล้วก็ตัวตีปิดใช้เป็นไม้ฝาเฌอร่าหน้า8นะคะ สีลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ทั้งหลังลูกค้าสามารถเลือกสีภายนอก ภายใน สีทาเหล็ก สีทาเสา สีทาไม้พื้น ไม้บันไดได้หมดเลย ตรงนี้จะมีประตูกันน้องหมาแล้วก็จะมีตัวชานพักให้ด้วยเมตร 50 คูณเมตรนะคะ ตัวข้างบ้านก็จะมีตัวไฟกิ่ง ให้นะแบบนี้ ส่วนบนบ้านนะคะเสาบนบ้านเนาะใช้เป็นเหล็กกล่อง4 คูณ 2เอ้ยไม่ใช่4 คูณ 4แบบนี้เลยนะคะทุกหลังใช้แบบนี้ทุกหลังแล้วก็ฝ้ารอบนอกจะใช้เป็นฝ้ากันชื้นทั้งหมดนะคะส่วนฝ้าเชิงชายออกไปอ่ะจะใช้เป็น ฝ้าที่มี รูระบายอากาศนะคะหนาอยู่ที่4 มิล ตรงนี้เป็นระเบียงนะคะขนาด2 เมตรคูณ6 เมตรก็จะมีตัวกันตก ด้านซ้ายเนาะด้านขวาจะเป็นมานั่งซึ่งมันไม่เหมือนทุกหลังปกติทุกหลังเราจะใช้เป็นหน้า8 2แผ่นวางแต่อันนี้3แผ่น คือ มาดูเลยมันกว้างกว่าทุกหลังดิ นี่นะเพราะว่าปกติเราจะมีแค่2แผ่นนี้แต่อันเนี้ยมันจะใช้เป็น3แผ่นเลยค่ะ3แผ่นเลยแล้วก็ตัวกันตกใช้เป็นเหล็กกล่อง6เอ้ยไม่ใช่กล่อง3คูณนิ้วครึ่งแล้วก็กล่องนิ้ว นะคะตรงนี้ อันนี้คือมานั่ง ยาวเลย ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตัวเคาน์เตอร์บาร์ วิวลูกค้าก็คือวิวเขาทั้งหมดเลยรอบรอบเนี่ยเป็นเขาทั้งหมดเลยสวยมากก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์สำหรับจิบกาแฟได้ตอนเช้านะคะข้างล่างก็เป็นกันตกให้ ตรงด้านนี้ก็เป็นกันตกนะคะก็ ทำตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะหลังนี้ลูกค้าร่วมกันออกแบบกับทางเรานะคะตรงพื้นก็จะปูกระเบื้องใช้เป็นกระเบื้องที่ ไม่ลื่นนะคะเพื่อเวลาฝนตกอ่ะเดินเข้าบ้านอ่ะจะได้ไม่ลื่นเนาะส่วนตัวนี้ในบ้านนะคะจะ เป็นประตูกระจกสูง2เมตรกว้าง2เมตรเป็นบานเลื่อนสลับนะคะแล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วย ด้านนอกนะคะทั้งหลังเราจะใช้เป็นไม้ฝาเฌอร่าหน้า8นะคะส่วนสีเดี๋ยวให้เฟิร์สขึ้นให้นะข้างล่างจะออกเทาอันนี้เป็นสีขาวเลยเดี๋ยวขึ้นให้ปูกระเบื้องในบ้านนะคะ เพราะว่าเขาปูต่อลาย มันเป็นงานต่อลายเห็นปะ มันเป็นงานต่อลายทั้งหลังแล้วก็ มันดูโล่งมากอะหลังเนี้ยเนาะห้องโถงจะมีขนาด6เมตรนะคะเนี่ยกว้างอยู่ที่6เมตรลึกมาตรงเนี้ยก็6เมตรเหมือนกัน ใหญ่มากอะ ดาวไลท์ก็คือนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6ดาวไลท์มี7ดวงนะคะในห้องโถงนี้เนาะดาวไลท์7ดวงแอร์เราก็มีให้นะคะพร้อมติดตั้งเลยส่วน หน้าต่างจะเป็นขนาดเมตรคูณเมตรนะคะในห้องโถงเนี้ยทั้งหมดมีอยู่4จุดนะคะเมตรคูณเมตรเป็นบานเลื่อนสลับ แบบนี้ลูกค้าเน้นโทนขาวค่ะเพราะในนี้มันก็ไม่ได้ขาวแบบขาวขาวไปเลยแต่มันขาวสีหน่อยเนาะแล้วก็ ไม้มอบกับไม้บัวล่างนะคะก็ใช้เป็นสีขาว มันดูสบายตามากเลยหลังเนี้ย จริงๆส่วนตู้ค่ะข้างบนก็จะแยกเหมือนกันแยกบนล่างนะคะการใช้ไฟ ข้างบนเขาก็จะเขียนไว้ให้เลยแอร์1 2 3อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ห้องนอน1ห้องนอน2มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแล้วก็มีโถงมีปลั๊กห้องน้ำเขาจะมีแยกให้หมดจริงๆของไม่ได้ทำแบบนี้เนาะแต่หลังเนี้ยลูกค้าเขาต้องการเนาะแล้วก็ใช้เป็นไฟ4เฟสซึ่งถามว่าเราทำได้ไหมเราทำได้หมดเลยแต่ลูกค้าต้องแจ้งเราก่อนล่วงหน้านะคะแล้วมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากที่เราเคยทำให้เป็นปกติทั่วไปที่เป็นตู้ควบคุมไฟฟ้านะคะมันก็จะมีเพิ่มเติมมา ส่วนข้างบนนะคะก็จะมี2ห้องนอนกับ1ห้องน้ำไปดูห้องนอนก่อนเนาะห้องนอนนี้นะคะจะมีขนาด4 คูณ 3 เมตรใหญ่อยู่นะ มีดาวไลท์ให้4จุดนะคะ ดาวไลท์4จุดมีเต้ารับเต้าเสียบแล้วก็มีแอร์ 12,000 BTU พร้อมติดตั้งให้ด้วยนะคะหน้าต่างก็2จุดนะคะเป็นขนาดเมตรคูณเมตร เธอซื้อหลังนี้คุ้มล้านกว่าบาทอันนี้ก็อีก1ห้องนอนนะ4 คูณ 3 เมตรเหมือนกัน มันใหญ่นะแล้วก็มันก็ดูแบบสะอาดโปร่งความสูงนะคะลูกค้าที่สงสัยความสูงของเราเนาะความสูงจากพื้นกระเบื้องขึ้นไปถึงฝ้านะคะอยู่ที่2เมตร35เซนนะคะหลังกระเบื้องถึงฝ้า2เมตร35เซนแล้วก็ในห้องนอนนี้ก็จะมีกระจก2จุดนะคะมีทั้งตรงนู้นแล้วก็ด้านนี้ ขนาดเมตรคูณเมตรนะคะเป็นบานเลื่อนสลับแล้วก็มีมุ้งลวดให้ของเราแถมแอร์ประมาณ2ตัวเพราะว่ามันจะเป็นห้องโถงนู้นกับห้องโถงใหญ่กับห้องนอนเนาะที่เราแถมให้แต่ว่าเราจะเพิ่มขนาดให้โดยปกติถ้า3ห้องนอนอ่ะเราให้แอร์ 9,000 BTU อ่ะ3ตัวแต่เนี้ยห้องนอนนี้ใหญ่เราก็เพิ่มขนาดของแอร์ไปให้นะคะส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ เขาแบบเป็นนวัตกรรมใหม่หมดเลย อ่ะดูอันนี้ อันนี้เป็นชุดกระจกนะคะไม่ใช่ของมวยนะชุดอ่างก็ไม่ใช่ของมวยนะคะชักโครกก็ไม่ใช่ของมวยนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าไม่ใช่หมดเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ของมวยนะคะอันนี้ลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งแต่เราจะบอกว่ามันจะมีเลทราคาของเราที่ทางเราให้เนาะแต่ลูกค้าซื้อมาเองอย่างเงี้ยเราก็จะไปตัดในราคาที่เราให้นะคะ แต่ของเราอะจริงๆมันต้องมีครบทุกอย่างในห้องน้ำอยู่แล้ว ลูกค้าเลือกมาไม่ได้รับเป็นของบริษัทเลยก็เลยเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ ส่วนกระเบื้องก็สามารถเลือกสีเลือกลายได้ อย่างอันเนี้ยเขาจะเล่นลายเล่นเป็นโมเสกข้างหลังอันเนี้ยเราก็ทำให้ได้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างอะถ้าลูกค้าบอกเราล่วงหน้าเราทำให้ได้หมดเลยนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องสวิตช์นะคะ ที่เราจะต้องมีไว้ให้ทุกหลังอยู่แล้ว นะนี้หลังนี้เราจะบอกว่าหลังนี้เราจบราคาไปอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะคะ มีคานคอดิน มีเทปูน มีงานปูนด้านล่างนะคะ มีรางน้ำ มี2ห้องนอนนี้นะคะ แล้วก็ห้องโถงใหญ่ ห้องน้ำ2ห้อง ครัวเราทำให้ครบเลยอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากสร้างบ้านน็อคดาวน์กับเรานะคะ ก็ ฝาก ติดตามช่องผู้หญิงสร้างบ้านใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ฝากช่องพิมพา 2024 นะคะ แล้วก็น้องจะอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะ ถ้าวันไหนน้องไม่ได้อัปเดตแสดงว่าวันนั้นเรามาหน้างานกันเนาะ ก็รอดูไลฟ์สดนะคะ ส่วนใน Facebook เราจะมีช่องทาง 4 ช่องทางให้ติดต่อ ก็คือมีเพจผู้หญิงสร้างบ้านค่ะ เพจบ้านพารวย เพจทรัพย์มารุม แล้วก็SweetHomeบ้านน็อคดาวน์ในฝันนะคะ หลังนี้ก็จบราคาไป 1,500,000 บาท แต่ของเรามาสร้างที่หน้างานเลยนะ ถ้าลูกค้าอยากให้เราไปสร้างที่ไหน จับจากนครสวรรค์ค่ะบ้านที่มวยอยู่เนาะ ไปจนถึงหน้างานไม่เกิน 500 กิโลเมตร ทางเราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ แต่ถ้าแบบเกินไปนิดหน่อยเราก็อาจจะมีเราติดต่อมาหาพัดหาก้อยหาเกมได้เลยนะคะ เขายินดีตอบ วันนี้ไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ด่วนโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่อยากได้ของแถม วันนี้เราให้ลูกค้าได้มีสิทธิ์เลือก เพราะว่าบ้านน็อคดาวน์ของเราจะมีโปรสุดพิเศษ 1 แถมเป็นเสาเข็ม I18 ลึก 3 เมตร หลุมละ 1 ต้น หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเหล็กดัดได้ทั้งหลัง หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น PU โฟมหรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นปั๊มน้ำของฮิตาชิ 200 วัตต์และแทงน้ำของดอท1,000 ลิตร ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะว่าต้องการแบบไหน อย่างใดอย่างหนึ่งเราให้ลูกค้าเลือกได้เลย ด่วนโปรโมชั่นนี้มีแค่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม พศ 2568 นี้เท่านั้น